สนับสนุนโดย Toyota Bus ทุกบริการกด 1268 โชว์รูมคุณภาพมาตรฐานบริการ จากกรณีเครือข่ายนักศึกษาประชาชนปฏิรูปประเทศไทยหรือคปท.นำโดยนายพิชิตชัยมงคลแกนนำคณะพร้อมมวลชนหลายรายเคลื่อนขบวนพร้อมปราศัยขอเข้าพบพันตำรวจเอกทวีสอดส่องรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมเพื่อยื่นหนังสือขอคัดค้านการพักการลงโทษกรณีนายทักษิณชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีโดยมีนายสมบูรณ์ม่วงกล่ำที่ปรึกษารัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมเป็นตัวแทนรับเรื่อง นายสมบูรณ์เปิดเผยหลังรับหนังสือกรณีนายทักษิณชินวัตรจะได้รับการพักโทษกรณีมีเหตุพิเศษ ว่าเบื้องต้นเรายังพูดอะไรมากไม่ได้เพราะเป็นการให้สิทธิ์ดังนั้นทุกคนจะรู้ดีว่าครบ6เดือนถ้าวันไหนก็วันนั้นและถ้าถึงเวลาแล้วท่านทักษิณมีรายชื่อได้รับการพักโทษก็ได้รับสิทธิ์ อย่างไรก็ตามรายชื่อผู้ต้องขังที่จะได้รับการพักโทษทั้งหมดอยู่ในขั้นตอนของการจะเสนอไปยังรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมแต่โดยธรรมเนียมแล้วเราจะไม่บอกก่อนเพราะเป็นการละเมิดเขา และถึงเสนอมาบางรายก็อาจไม่ได้รับสิทธิ์การเปิดเผยไปก่อนอาจมีผลกระทบได้ที่ผ่านมากระทรวงยุติธรรมและกรมราชทัณฑ์ไม่เคยแถลงแต่จะปรากฏต่อเมื่อเขาได้รับการปล่อยตัวไปแล้วและแม้ว่าในวันที่จะได้รับการพักโทษตรงกับวันเสาร์อาทิตย์ เราก็ต้องปล่อยตัวผู้ต้องขังตามสิทธิ์ที่เขาได้รับหลังเที่ยงคืนวันที่จะได้พักโทษมันก็ถึงวันของเขาราชทัณฑ์จึงไม่มีสิทธิ์เอาตัวผู้ต้องขังอยู่ต่อแต่การจะอยู่ต่อมันก็เป็นการอลุ่มอล่วยว่ากันวันรุ่งขึ้นอาจค่อยปล่อยตัวก็ได้ ตนจึงยังไม่ตอบว่าเที่ยงคืนของวันพักโทษของผู้ต้องขังจะได้ออกเลยหรือไม่เพราะมันอยู่ที่ข้อเท็จจริงของแต่ละราย นายสมบูรณ์บอกว่าสำหรับการพักโทษปกติคณะอนุกรรมการจะมีการประชุมกันทุกเดือนอยู่แล้วและจะมีรายชื่อจากเรือนจำทัณฑสถานทั่วประเทศที่ผ่านเกณฑ์ถูกเสนอขึ้นมายังรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมกว่า 1,000 รายชื่อทุกเดือนให้พิจารณาแต่มากที่สุดคือการพักโทษแบบปกติประมาณ 500-800 รายชื่อแต่การพักโทษกรณีมีเหตุพิเศษจะมีทั้งการเจ็บป่วยอายุมากกว่า 70 ปีหรือเข้าโครงการฝึกฝนทักษะอาชีพกลุ่มเหล่านี้จะมีจำนวนน้อยกว่ากลุ่มที่ได้รับการพักโทษกรณีปกติแต่ทั้งสองกลุ่มรวมๆแล้วเกือบ 1,000 รายทุกครั้ง แต่ไม่ใช่ว่าคณะอนุกรรมการจะพิจารณาเห็นชอบทุกรายให้ได้รับการพักโทษเพราะตัวแทนจาก 19 หน่วยงานจะพิจารณาอย่างรอบคอบ ส่วนวันศุกร์ที่ 9 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาพันตำรวจเอกทวีสอดส่องรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมให้สัมภาษณ์ว่าคาดว่าในวันจันทร์ที่ 12 กุมภาพันธ์อธิบดีกรมราชทัณฑ์อาจจะมีการเสนอรายชื่อผู้ต้องขังที่ได้รับสิทธิพักโทษมายังตนเองให้พิจารณานั้นนายสมบูรณ์ชี้แจงว่ากรณีดังกล่าวเป็นการคาดการณ์ของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมเพราะจริงๆแล้วช่วงเวลาการประชุมในแต่ละเดือนจะมีการรายงานในเดือนถัดไป แต่พรุ่งนี้ท่านจะมีการประชุมครม.คงต้องให้สื่อมวลชนไปสอบถามท่าน และวันนี้ท่านปฏิบัติราชการอยู่ที่จังหวัดยะลาแต่ถ้าท่านได้รับรายชื่อจากอธิบดีกรมราชทัณฑ์แล้วก็ไม่ได้หมายความว่าท่านจะต้องสั่งการในนาทีนั้นเพราะต้องผ่านขั้นตอนของรองปลัดกระทรวงยุติธรรมและปลัดกระทรวงยุติธรรมด้วยอีกทั้งกรณีการเพิกถอนพักโทษจะมีวาระที่ว่าหากผู้ได้รับการพักโทษไม่ปฏิบัติตามเงื่อนไขก็สามารถเสนอยกเลิกการพักโทษได้และนำตัวกลับมาคุมขังที่สถานที่คุมขังอีกครั้ง ซึ่งก็จะเป็นอำนาจของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมในการพิจารณาจากเรื่องที่ถูกเสนอมา ส่วนหากนายทักษิณได้รับการพักโทษจะต้องแจ้งใช่หรือไม่ว่าเมื่อพักโทษจะไปอยู่ที่ใดและใครเป็นผู้อุปการะนายสมบูรณ์บอกว่ามันจะมีเงื่อนไขระบุว่าถ้ากรณีมีอายุ 70 ปีขึ้นไปมีคนอุปการะหรือให้ความช่วยเหลือตัวเองได้หรือไม่อย่างไรดังนั้นคนที่ได้รับการพักโทษจะต้องปฏิบัติตามเงื่อนไขซึ่งการพักโทษ ไม่ได้หมายความว่าพ้นโทษหรือพ้นจากการควบคุมของกระทรวงยุติธรรมแต่ยังอยู่ในการกำกับดูแลของกระทรวงยุติธรรมแค่เปลี่ยนจากการรับผิดชอบของกรมราชทัณฑ์ไปเป็นกรมคุมประพฤติและไม่ต้องมีหมายปล่อยของศาล ส่วนเรื่องการอายัดตัวนายทักษิณจากคดีมาตรา 112 ของเจ้าหน้าที่ตำรวจบก.ปอท.และอัยการสูงสุดนั้นนายสมบูรณ์บอกว่าตอนนี้อยู่ในอำนาจของพนักงานอัยการที่จะต้องพิจารณาร่วมกับกรมราชทัณฑ์ส่วนจะอายัดตัวได้หรือไม่นั้นอยู่ที่พนักงานอัยการส่วนขั้นตอนในปัจจุบันตนต้องเรียนว่ายังอยู่ในกระบวนการที่กรมราชทัณฑ์ต้องหารือกับอัยการว่าถ้ามีชื่อนายทักษิณได้รับการพักโทษจริงวันนั้นในขั้นตอนจะเป็นอย่างไร แต่ความเห็นหลักและการตัดสินใจจะเป็นของอัยการโดยกรมราชทัณฑ์จะต้องพิจารณาร่วมด้วย นายสมบูรณ์บอกว่าในเรื่องของการติดหรือไม่ติดกำไล EM ของนายทักษิณหากได้รับการพักโทษตนขอชี้แจงถึงมติของคณะอนุกรรมการเมื่อปี 2563 คนเจ็บป่วยหรืออายุ 70 ปีขึ้นไปไม่ต้องสวมหรือติดกำไล EM อีกทั้งในกระบวนการของการพักโทษคณะอนุกรรมการจะไม่ได้มีการระบุว่าต้องทำอย่างไรเพราะกรมราชทัณฑ์มีระเบียบกำหนดไว้อย่างชัดเจนอยู่แล้วและกรมคุมประพฤติต้องไปปฏิบัติตามระเบียบนั้นทั้งนี้ตนยืนยันว่าถ้าผู้ต้องขังรายใดอายุมากกว่า 70 ปีและเจ็บป่วยมีเหตุร้ายแรงจะไม่มีรายใดที่ได้ติดกำไล EM เพราะถ้าต้องติดกำไลเจ้าหน้าที่กรมราชทัณฑ์ต้องติดคุกเพราะทำผิดระเบียบกรมราชทัณฑ์ นายสมบูรณ์ยังบอกว่ากระทรวงยุติธรรมไม่สามารถปฏิบัตินอกเหนือจากแนวคนอื่นได้เช่นให้สัมภาษณ์ว่านายทักษิณจะได้รับการพักโทษเมื่อไหร่อย่างไรเพราะเราต้องรักษาสิทธิ์ของแต่ละคนไม่ได้มีเพียงคนเดียวที่ถูกเสนอชื่อให้คณะอนุกรรมการพักการลงโทษแต่มีคนที่อาจไม่รับการพักโทษเราจึงต้องสงวนสิทธิ์ที่จะไม่เอ่ยรายชื่อบุคคลใด